ครับสวัสดีครับก็วันนี้เป็น อี พี สองนะครับต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับก็ที่จะมารีวิวแสง อของตัว nicron B เจ็ดสี่ อี นะครับตัวนี้ ที่ว่าจะ test ก็คือตัวถ่าน เอ่อ เอ เอ ธรรมดา หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับกับตัวถ่านลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้ถ่านลิเธียมที่ผมใช้นะครับพอดีเพิ่งสั่งมานะครับเป็นของเว็บเซลตัว เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ที่มีพอร์ตไมโคร ยู เอส บี ที่สามารถชาร์จได้ในตัวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามา ลองแสงแล้วกันเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับและหลังบ้านผมนี้ เป็นสวนค่อนข้างจะมืดนะครับเดี๋ยวให้ลองดู pattern ของแสงแล้วก็ความสว่างให้พี่ๆเพื่อนๆได้ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าตัว nicron ตัวเนี้ย ไฟฉายสำหรับสายช่างสายเดินป่า หรือเป็น edc ได้เนี่ย มันจะเหมาะกับพี่ๆเพื่อนๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ กล้องผมนะครับ ก็บันทึก ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งพัน นะครับ Speed Shutter หนึ่งร้อย นะครับ อ่าแล้วก็ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ อันนี้ อ่าที่จะเปิดต่อไปนี้ ทดลองด้วยถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ หมดอันนี้โลนะครับอันนี้ไฮนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้ระยะนะครับ กับต้นสละเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตร ห้าหก เมตรนะครับ อันนี้คือโล นะครับนี่โล ผมตั้ง speed shutter ไว้คงที่นะครับ เพื่อที่ มันจะได้ไม่ปรับแสงตาม ปริมาณแสงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตั้งเป็น auto เนี่ย เวลาแสงน้อยอ่ะ กล้องมันจะพยายามปรับ speed shutter แล้วก็ ไอ เอส โอ ให้มันรับกับแสงที่น้อยนะครับอาจจะมองไม่รู้เรื่องนะครับ เอา speed shutter ที่คงที่นะครับอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ถ่าน ลิเธียมนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นถ่านลิเธียมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ High นะครับอันนี้ High นะครับ ก็สว่างกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ตามสเปคเลยนะครับว่าถ้า ใช้ถ่านตัวลิเธียมเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยลูเมนนะครับอันนี้ก็คือเป็น pattern ของแสงนะครับ spot ตรงตรงกลางค่อนข้างจะเข้มนะครับ อันนี้ดูระยะใกล้นะครับ เมื่อกี้อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมืดนะฮะ อ่าอันนี้ผมเปลี่ยนมุมนะครับ มาที่ตรงบริเวณข้างสวนยางนะครับ จะทดสอบด้วยตัว แบตเตอรี่ลิเธียมก่อนนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ตัวหน้าไฟฉายนะครับ มันจะมี เป็นเหมือนเรืองแสงนะครับ เป็นวงๆที่รอบไฟฉายนะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะ มันจะมีอยู่ โอเค อันนี้นะครับ ทดสอบด้วยถ่านลิเธียมนะครับ ระยะที่ตรงต้นยางนะครับ ตรงที่ตรงนี้โค่นไปแล้วนะ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตรได้ นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร อันนี้โลนะครับ อันนี้ไฮนะครับ แสงก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ผมมองเนี่ย จากสายตาผมนะครับ ยางเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณเจ็ดแถวยังมองพอมองเห็นนะครับ แต่ถ้าโลเนี่ยอยู่ประมาณสี่นะครับ สี่ถึงห้านะครับ แต่ถ้าใกล้ๆนี่ก็ มองเห็นนะฮะ ต้นกล้วย นะครับอันนี้หายครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิตัวไฟฉายก็อุ่นๆนะฮะ ยังถือได้ นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองเป็น ถ่านธรรมดานะครับ อ่าถ่านธรรมดา หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะลองที่เดียวกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับอันนี้ถ่านธรรมดา หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ความสว่างจะสว่างน้อยกว่านะครับ ต้นยางผมเห็นอยู่ประมาณสาม สามแถวนะฮะ สามแถวส่องไปแล้วก็พื้นที่นี่ก็ มองเห็นนะฮะ พอมองเห็นเนาะ ดีกล้องไม่โฟกัสนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับอันนี้ต้นกล้วยนะฮะ อันนี้โลฮะ โลก็จะ ได้ประมาณนี้ ไฮนะครับ โอเคก็ถ้าเกิดใช้งานจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้ผม แนะนำซื้อตัวถ่าน ลิเธียมใช้ดีกว่านะครับได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นลิเธียมดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้แนะนำนะครับ ถ้า เอ่อใช้ตัวที่มี ยู เอส บี ชาร์จเหมือนตัวที่มันแถมมาในกล่องเนี่ยพอดีของผมมันไม่ได้แถมมาเนาะ ซื้อมาเป็นแบบชาร์จ ยู เอส บี ผมว่าน่าจะโอเคนะฮะ ใช้งานได้ในรถเนี่ยก็ติดไปนะครับ หรือว่าฉุกเฉิน นะครับ ฉุกเฉินก็ ซื้อถ่าน สอง เอ ใส่ได้นะครับ ใช้งานได้ สบายๆ เหมาะมากนะครับ มาเอาไปเที่ยว หรือว่าทำงานเนี่ย ผมว่า ใช้งานได้เลยนะ อันนี้โหมดไฮ อ่ะ เรามาลองดูตัว สโตรบดีกว่านะครับ กดค้างนะครับ ก็จะเป็นสโตรบนะครับ ก็ กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็น เอส โอ เอส ครับ กดอีกทีก็กลับไปแต่งเดิมนะครับ ก็โหมดใช้งานง่ายๆนะครับ ใช้ในสวนเนี่ยผมสบายเลยเล็กๆนะครับ เดินป่า ท่องเที่ยว พกติดเป้ไปก็ สบายๆเลยนะครับ อ่าครับผมก็ที่รีวิวไปนะครับ ก็จะ คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าตัวนี้ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ตัว โปรไฟล์ของแสงที่เห็นก็ค่อนข้างจะสปอตตรงกลางค่อนข้างจะเข้มนะครับ กลม แล้วก็ส่องได้ไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้กว้างด้วยนะครับ ก็เหมาะแก่การ ใช้งานมากนะครับ ตัว หัวมันสามารถปรับ เก้าสิบ องศาได้นะครับ ครับ ก็สามารถปรับ เก้าสิบ องศาได้ครับผมก็ปรับเป็น เก้าสิบ องศาเหน็บได้เหน็บกระเป๋าเหน็บเป้ใช้งานเวลาเดินป่าได้นะครับ หรือว่าช่างก็จะเป็นท้ายแม่เหล็กเนี่ยติดตามตู้ เอ็ม ดี บี หรือว่า โลหะ ซ่อมรถติดรถก็เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางก็ใช้งานได้นะครับ ถ่านหาซื้อง่าย ตัว สอง เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หรือใครมีถ่าน หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ถ่านลิเธียม ก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ หกร้อย ลูเมนเลยนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ฝากกดติดตามช่องผมแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้ามีอะไรมารีวิว ไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ